ขอปรารภเรื่องบุญข้าวจี่ บุญผะเหวด หน่อยหนึ่ง ก่อนจะสวดพหุง ก็ขออนุโมทนาต่อ <coughs> พี่น้องสาธุชน ที่ได้ร่วมแฮงร่วมใจกัน รักษา ฮีตคองประเพณี ตามบุญ ประเพณี 12 เดือน เดือนหนึ่ง คือบุญเข้ากรรม บุญปริวาส เดือน 2 บุญคุ้ม บุญคุ้มข้าวใหญ่ บุญคูณลาน เดือน 3 บุญข้าวจี่ เดือน 4 บุญผะเหวด บ้านวังอ้อเฮาก็เฮ็ดต่อกัน จั่งบ่ได้เฮ็ดหลายเที่ยว แล้วก็ จักหน่อยก็สิเป็นจากบุญผะเหวดก็เป็นบุญสงกรานต์เดือน 5 เดือน 6 นี่บุญวิสาขะ บุญบั้งไฟ แต่ว่าเฮาก็ จำได้แต่บุญบั้งไฟ เดือน 7 บุญชำหะ บุญเบิกบ้าน เดือน 8 บุญเข้าพรรษา เดือน 9 บุญข้าวประดับดิน เดือน 10 บุญ ข้าวสาก สลากภัต เดือน 11 บุญ ออกพรรษา บุญกฐิน เดือน 12 นะ บุญผ้าป่า บุญลอยกระทง ครบ 12 เดือน <coughs> กำลังฟังอยู่ว่า <coughs> เขาเจ้าคุยกันเรื่องหยัง <laughs> พอดีกำลังไลฟ์สดอยู่ ออกไปทั่วโลก ฟังหลวงพ่อจะเข้ากันเนาะ ศาลามันก้อง ใจเย็นๆ มื้อนี้มี คุณแม่เครือวัน เพิ่นมาฮ่วม เพิ่นพาลูกสาวเพิ่น คุณครูวรวรรณ คุ้มบุญ กับลูกชาย ลูกชายขับรถ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณครูวรวรรณ คุ้มบุญ ตระกูลนี่ก็อุปถัมภ์วัดวาอารามมาโดนแล้วล่ะ แต่ก่อน 2550 ก่อนอีกนะ เพราะว่า 2550 นี่ทาง ผอ. บุญทรง คุ้มบุญ เพิ่น มา สนับสนุน เอาโครงการมาลงให้ อยู่วัดป่ามหาธีราจารย์ 5 ล้านบาท ก็ได้เดินสายไฟเฟสที่ 3 เนี่ย เข้าไป ในวัด ฐานเรียนรู้ห้องน้ำที่พัก สำนักงาน มื้อนี้วันคล้ายวันเกิดเพิ่นก็เลยว่า มาฉลองอยู่พี่ว่าซั่น คณะสงฆ์สิเจริญชัยมงคลคาถาให้ คันเทศอยู่บ้านก็มีหลวงพ่อรูปหนึ่งล่ะบิณฑบาตอยู่หั่นว่าซั่น มาพี่สิสวดเจริญพระพุทธมนต์ให้ แล้วก็เจริญชัยมงคลคาถา นะเพิ่นมีแนวมาแจกพี่น้องนำ อาจสิร่วมมาถวายพระพร้อมเนาะ อนุโมทนาบุญนำ บุญข้าวจี่เป็นบุญแห่งความศรัทธาของนางปุณณาหรือว่านางปุณณทาสี นางปุณณาหรือนางปุณณทาสีนี่เป็น <coughs> คนใช้ ของ คหบดีของเศรษฐีท่านหนึ่ง นะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ใจจืดใจดำดอกเศรษฐีก็ได้ก็แบ่งข้าวให้นำ ก็บ่หลาย ในมื้อหนึ่งนั่น หลังจากที่นางได้ตำข้าวลุกขึ้นตำข้าวตะเช้าตะเด็ก หลังจากที่ตำข้าวแล้ว <coughs> ก็เลยได้ ข้าวในส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนของเจ้าของนี่ล่ะ เอาไปจี่ เอาภาษาบ้านเฮาง่ายๆเนาะ แต่ว่าก็ย้านมันได้บ่หลาย ก็เลยเอาห้ำอ่อนนี่ มาใส่จักหน่อยห้ำอ่อนมีวิตามินเด้ คือข้าวกล้องเนี่ยเขาสิบ่สีออกเบิด เพราะฉะนั้น นางก็เลยหลังจากที่จี่ข้าวแล้ว นะก็สิไปตักน้ำอยู่ท่าน้ำนะ คนอินเดียก็ เขาก็สิเอาหม้อเอาภาชนะทูนหัวเขาย่างเก่งเด้บ่มีตก นะไปท่าน้ำในขณะที่เดินไปท่าน้ำ นะ ก็พลางคิดว่าสิไปกินข้าวจี่ <laughs> ไปพักไปเซามีแฮงจะเข้าไปกินข้าวจี่มีแฮงแล้วก็สิกลับมา บัดนี้ ในช่วง อรุณรุ่งนี่พระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นก็มีญาณอันวิเศษ เพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นสิไปโปรดผู้ใดนางปุณณทาสีเนี่ยในชีวิตเรานี่ ถึงแม้ว่าบ่เคยทำชั่วแต่ว่าก็บ่เคยเฮ็ดบุญ นะพระพุทธองค์ก็ทรงเมตตาว่าถ้านางปุณณทาสี หลังจากสิ้นชีวิตไปแล้วถ้าบ่มีบุญฮองรับนี่เพิ่นสิไปสู่อบายภูมิ คือกันกับเฮาโยนก้อนหินน้อยๆลงน้ำอะนะ ถ้าบ่มีแนวไปรองรับก้อนหินนั่นก้อนน้อยๆก็ตามแต่มันสิลงฮอดพื้น อุปมาแบบเดียวกัน ก็เลยเป็นห่วงว่านางปุณณทาสีนี่ จะลงไปสู่อบายภูมิมีสัตว์เดรัจฉานมีเปรตมีอสุรกายหรือสัตว์นรกไป ก็เลยเสด็จไปโปรด พอไปแล้วนางปุณณทาสีได้เห็น พอได้เห็นพระพุทธเจ้ากับอานนท์ แล้วเกิดปิติ เกิดความยินดีหลาย คิดในใจว่าบางมื้อเฮามีข้าวจี่แต่ว่าเฮาบ่พ้อพระ บางมื้อพ้อพระแต่ว่าหั้นบ่มีข้าวบ่มีของทาน โอ้ยมื้อนี้มีถึงของทาน มื้อนี้พ้อถึงพระ สาธุเด้อสิผู้ข้าสิเอาข้าวจี่นี่ล่ะทานแต่ว่าคิดไปคิดมาข้าวจี่ผัด กับเป็นข้าวจี่ที่เกือกด้วยห้ำอ่อน เอ๊ะเพิ่นสิสันให้เฮาบ่น้อบัดนี้ว่าซั่น นะคิดน้อยคิดใหญ่น่ะนะ แต่ว่าจังได๋ก็ตามมันมีศรัทธาได้ใจมันปิติแล้วนะเกิดปิติเกิดความยินดีเกิดความแช่มชื่น นะ หลังจากนั้นแล้วก็น้อมข้าวจี่นั่นไปใส่บาตรพระพุทธเจ้าเพิ่นก็รับบาตร นางก็คิดต่อไปอีกว่าถามพระพุทธองค์ว่าพระองค์ทรงเสด็จไป ฉันอยู่ทางใด ก็ว่าสิเข้าในเมืองก็คิดต่อไปอีกว่า เพิ่นสิสันข้าวจี่ให้เฮาบ่น้อว่าซั่น เพิ่นสิไปฉันภัตตาหารดีๆในเมืองบ่น้อว่าซั่น เพิ่นฮู้วาระจิต เพิ่นก็เลยแนมไปหาพระอานนท์พระอานนท์ก็ไปปูสังฆาติ ออกมา แล้วก็ ให้พระพุทธองค์ทรงนั่งเพิ่นนั่งสันให้นางกุดาทาสีได้เห็น นะดีใจหลายว่าข้าวจี่ของเจ้าของนี่พระพุทธองค์ทรงฉันให้ แม่นสิบ่แม่นอาหารประณีต บ่แม่นอาหารประณีตบ่แม่นอาหารที่มีราคาสูงแต่ว่าพระพุทธองค์ทรง บริโภคขบฉันให้โอ้ยดีใจสุขใจอิ่มใจ นะ มันบ่เคยเป็นเคยพ้อว่าพวกเฮาเนี่ย เวลาเฮ็ดทานแล้วเกิดปิติเกิดความยินดีอิ่มใจสุขใจว่าแม่นตัวเบาวังๆเนาะแม่นบ่ เป็นลักษณะนั่นล่ะ หลังจากนั้นแล้วก็เลยน้ำได้ไปตักน้ำแล้วก็น้ำทูนหัว ข้างทั้งหัว ว่าแม่นสิฟ้อนมานำผู้ใดมันดีใจหลายยายแต๋วดีใจอิ่มใจสุขใจว่าสิฟ้อนมานำปรากฏว่าไอ้งูเห่าอ่ะงูเห่าดำน่ะมากัดที่เท้าเรา แล้วก็พิษกระแลนเข้าสู่หัวใจในขณะที่เราอิ่มใจสุขใจอยู่หั่น เหมือนบ่ฮู้ว่าเจ้าของตายดอกไม้เข้ามาคล้ายๆว่าหลับแล้วตื่นขึ้นไปอุบัติขึ้นอยู่สวรรค์ แล้วก็เมื่ออุบัติขึ้นอยู่สวรรค์แล้วในคัมภีร์อปทานนั้น นางได้มารำลึกนึกถึงว่า เอ้าเฮาคือมาได้วิมาน อันงดงามจังซี่ในชีวิตของเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญอีหยังไว้ มากมายเฮาเฮ็ดบุญอีหยังหนอคิดไปคิดมากอ่ะโอ้ได้เฮ็ดบุญข้าวจี่ไว้ ได้ถวายทานเทื่อครั้งสุดท้ายต่อพระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ นะแล้วก็นางก็ลงมาเฝ้า พระพุทธเจ้า พร้อมทั้งคล้ายๆว่า กล่าวคำอุทานว่าผู้ข้าทุกข์ยากลำบากหลาย บ่เคยได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานข้าพเจ้าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเทื่อเดียว มีข้าวจี่ บ่แม่นของประณีตแต่ว่าก็ยังส่งผลให้ข้าพเจ้าเนี่ย นะได้ขึ้นสู่สวรรค์มากราบพระพุทธเจ้ามาเว้าให้ฟังมาอิ่มใจสุขใจมาเล่าความในใจเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะเพราะนั้นพี่น้องเฮาก็ให้อิ่มใจสุขใจเด้อ ประกอบพิธีหยังก็ตามสิ่งของหยังต่างที่นำมาเฮ็ดมาทานนี่ เป็นของที่บริสุทธิ์เนี่ยข้าวจี่หรือว่าไทยทานต่างๆเป็นของบริสุทธิ์บ่ได้ไปคดไปโกงผู้อื่นมาบัดนี้ก่อนเฮาสิทานเฮาก็มีการไหว้พระรับศีล ชำระกายชำระวาจาเฮาบริสุทธิ์แม่นบ่ จังว่าหลวงพ่อว่าอย่าฟ้าวคุยกันเพราะว่าคันคุยกันมันสิคุยเรื่องใหม่ใจมันสิขุ่นมัว แม่นบ่ล่ะสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเกิดเป็นบุญเกิดเป็นศรัทธา เดี๋ยวน้อยเฮาสิได้ถวายข้าวจี่ตามฮอยนางปุณณา หรือว่านางปุณณทาสีเนาะให้แช่มชื่นให้เบิกบานให้อิ่มเอิบกับบุญเจ้าของเด้อ น่ะตีฆ้องจักสามเทื่อละสาธุสามเทื่อแน่ ตีฆ้องดังๆเนาะโมทนาสาธุ สาธุ สาธุเพื่อความเป็นมงคล เป็นสิริเป็นมงคลเพื่อขจัด ภัยต่างๆบ่ว่าจะเป็นโจรภัยอัคคีภัยราชภัยวาตภัย อุทกภัยราชภัยหรือว่าอมนุษยภัย ให้วินาศ หายไป ให้อันตรธานหายไปบ่ให้ภัยเกิดขึ้นให้พวกเฮาได้ชำนะชำหะ ได้ชนะมารต่างๆตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นชนะมาแล้วในพระคาถาพาหุง8บทบัดนี้ให้พี่น้องของเฮาสู่ผู้สู่คนได้ สวด ถวายพรพระหรือว่าสวดพระหุงดังๆพร้อมกันเนาะ ให้ทั้งปลัดสุวรรณนำสวดเนาะ พร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะ ใส่ไม้หล่น
พุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสะปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ทักขิเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ บาหุงสหัสสะมะภินิมมิตสาวุธันตัง เกเมขลังอุทิตโก รัสเสนมารังทานาทิธัมมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาลาติเรกมติโยจิตสัพพลังทิโกรัมปนาลวะกมาธรรมยักขยา ขันติสุทันตวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิริงทัชวรังอติมัตตพุทธังทาวัติจักขมัสนีวะสุภารุนันตังเมตตัมปุเสตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิโอกิตตะขังกมติห ตสุสารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังสุวิมาลวันตังอิทธิปิสังสะกมโนจิตวามุนินโทตันเต
อุ้ย ไปบอก
ชะสาภ
ยายบอกคุณหนุ่ยไป
ตุเต ชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุตรังวิวัฏันตินิยาจินจายทุตวจนัง ยมัคเคสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทังพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโต ทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนังสมุสขังวิพุทธังมหิทธิปุตเตนะเทระพุสเกนะสมาปยันโต อิ ภูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุสเกนะสุทัตตา รัมมังวิสุทธิสุติเมธิปกังทิจานังญาณันทเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคล
มาพี่ก่อนพรมน้ำมนต์ก่อน พรมน้ำมนต์
อัตถกา ทายโยวัจโน ตินติเนสัตเตนะตันเต ตวา
บอกเขาตีกลองไงเนี่ย
นะเน สวิ
ตีกลอง
นิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิปเมยนะโรจะปัญโย จะยันโต
พนมมือพนมมือ
โพธิยาโมเวสัจจยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหติจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปต อุทะเค อภิเส
เอายับไป
เก
หน่อยหน่อย
สัพพ
ให้ตาอยู่ยับไป
ทานังอาคาปัตโต
ยับไปยับไป
ปโมทามิสุนัข
ขยับไปขยับไป
สุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตตวานรพันธาเท
คน
ปันทังกิเน
ยายว่าหันใส่บาตร ไปใส่บาตรกันไป เอามาใส่ผีเนาะยกมาผีก็ได้มั้ย
เดี๋ยวบาทมันอาจจะต้องได้ เพิ่นเดียวบาท เพิ่นเล่นนะ
ม่อนได้มีของแจกพี่น้อง รับพรแล้วก็แจกพี่น้อง เอาใส่ ยับมัน
แม่ถือได้ไหม แม่